ปราง กัญญ์ณรัณโพสต์เนื้อเพลงสุดจี๊ดอ่านแล้วสะดุ้งเรื่องราวคุ้นๆ เป็นประเด็นให้ถูกจับตามองขึ้นมาอีกครั้งเมื่อล่าสุดวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ใน ไอ จี Story ของนางเอกสาวปราง กัญญ์ณรัณได้มีการโพสต์เนื้อเพลง Traitor โอลิเวีย โรดริโกซึ่งมีความหมายสื่อถึงคนทรยศ โดยเนื้อเพลงดังกล่าวเล่าถึงผู้หญิงที่ถูกแฟนนอกใจแอบไปคุยกับผู้หญิงคนอื่นหรือทำมากกว่านั้นในช่วงที่ยังคบกันแม้รู้มาตลอดแต่ก็ทำเป็นไม่รู้ต้องเงียบไว้เพราะไม่อยากเสียเขาไป Yeah, I play dumb, but I always knew that you talk to her, maybe did even worse. I kept it so I could keep you, and ain't it funny how you run to her, and ain't it funny how you said you were friend. ฉันทำเป็นไม่รู้แต่ฉันรู้มาตลอดว่าคุณคุยกับเธอหรืออาจจะยิ่งกว่านั้นฉันเงียบมาตลอดเพื่อจะได้ไม่เสียคุณไป แล้วมันไม่ตลกเหรอที่คุณวิ่งไปหาเธอ และมันไม่ตลกเหรอที่บอกว่าคุณเป็นแค่เพื่อนกัน ไม่รู้ว่างานนี้สาวปราง กัญญ์ณรัณตั้งใจสื่อถึงใครหรือเปล่าโดยในโพสต์ดังกล่าวยังได้มีการเบลอเนื้อเพลงท่อนที่บอกว่า The second that we call it quit ซึ่งสื่อถึงว่าเขาไปหาผู้หญิงอีกคนทันทีที่เราเลิกกันอีกด้วย